สวัสดีค่ะ แบงค์นะคะ ตอนนี้ก็กำลังเป็นคนดังค่ะ <laughs> เฮ้ กำลังดังไฟถ่าพี่บี้สามสลึงนะคะ พอดีพี่เบียร์กับแก๊งๆ ของพี่นะคะ มาอัดเพลง แล้วพี่เบียร์ก็ต้องแวะมาเอาป้ายที่บ้านนะคะ ก็เลยยังไม่ได้กินข้าวนะคะ พี่ก็สั่งไว้ว่าจะกินหมูกระทะนะคะ น้องก็เลยเป็นคนดังให้นะคะ <laughs> จัดการเป็นคนดังให้เลยจ้ะ นี่ก็กำลังดังไฟอยู่ค่ะ นี่ก็เตรียม 600 ค่ะ อันนั้นยังบ่แกะนะคะ อันนี้แกะแล้ว 300 นี่ เดี๋ยวก็รอพี่ๆ มานะคะ น่าจิติดนะคะ <laughs> คาดว่าน่าจะติด เดี๋ยวน้องตั้งกล้องก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ โอ้ย บักกล้วย บักกล้วยกะตำหัว แบงค์ก็ไม่รู้ว่าพี่เบียร์ฮอดไสแล้วนะคะ แม่ก็เข้าบ้านไปแล้ว แม่ก็กลับบ้านไปแล้วนะคะ เหลือแต่แบงค์คนเดียว อันนี้ก็ไก่ทอดนะคะ ที่พี่เบียร์บอกว่า เหลือไว้ให้กินหน่อย ก็เหลือไก่ทอดไว้ให้อ้ายกินนำ บ่ได้ อันนี้ลงไปล้าง น่าจะติดนะคะ โอ้ย ติด เลิศ ดังไฟติด เลิศค่ะ เลิศ ย่างสวนไปสวนมาค่ะ แบงค์ไม่ค่อยได้ไลฟ์นานนะคะ เพราะว่าช่วงนี้แบงค์นะขายของ บางทีแบงค์ก็ไปใส่บาตรตอนเช้านะคะ แบงค์ก็ตื่นตั้งแต่ตี 5 ไปใส่บาตรหลวงพี่นะคะ แล้วก็อีกประมาณวันที่ 21 นะคะ หลวงพี่สึก บ่ 20 หรือ 21 เนี่ยนะ แต่กำหนดเพิ่นฮอดนะวันที่ 20 นะคะ เพิ่นอาจจะอยู่ไปฮอดเช้าของวันที่ 21 จะสึกก็ได้นะคะ อันนี้เพิ่นก็บ่รู้คือกันนะคะ แบงค์ก็บ่ค่อยได้ถ่ายคลิป เพราะว่าตอนแรกแบงค์ก็จะสิถ่ายคลิปขับรถไปนำนะคะ แต่ว่าแบงค์ก็ขับรถ ยังบ่แข็งนะคะ มันก็ต้อง ใจมันต้องนิ่งนะคะ เป็นแบบตี 5 มันก็ต้องตื่นขับรถ บางเทื่อแม่บ่ได้เฮ็ดกับข้าว มันก็ต้องเฮ็ดนะคะ แม่น่ะสิเข้ามานะคะนี่ เอ้ย ใครมา มาทำไม มาทำไม ฮะ มาทำไม แม่ แม่ต้องดังเตาเดียว ต้องดังเตาเดียวนะ เตาเดียวพออย่างเนาะ
ใช่ เตาเดียวกินได้หลายคน
เอาพอได้สับมากินบ่
แล้วก็มันอีกแล้วกินข้าว กินข้าวก็ทอดไข่ ใช่ไหม
สวัสดีค่ะก่อนเร็วๆ พี่แบงค์ถ่ายคลิปอยู่ สวัสดีค่ะก่อน แล้วทำไมไม่อาบน้ำ หนูเข้าไปอาบน้ำในบ้านเลย ชุดมีอยู่
นี่เราพี่แบงค์เลย
ไปเลย ไปเลย เข้าไปอาบน้ำก่อนเร็วๆ
เอาหัวพริกให้เอาก็เครื่องก็มีสองหน่วย
มันเห็นอย่างตำหุ่ง
เออ อ่ะ ขอบคุณค่ะ เป็นไง อันนี้หัวเปลือก
บักหุ่งกับสุกแล้วนะคะ บักหุ่งกับ
มะกอก
จะเอามาแต่ทางใดเนี่ย
ใส่ตู้เย็นไว้ กูไปใส่ตู้เย็นไว้
มะกอก
แก้วแล้วถือมาคือเก่า อ่ะ
เมื่อไหร่พี่จะมา
เออ ก็แม่ย่างไว้
แล้วไง พี่เบียร์น่ะ
ฮะ
พี่เบียร์มาใกล้ถึงแล้ว
ใกล้ถึงแล้วเหรอ นี่ที่คาดผมแล้วก็ป๊อปบิด ใช่ไหม ที่คาดผมแล้วป๊อปบิด แต่ที่คาดผมมันเป็นอะไรไม่รู้ ไม่ชอบ ไม่ชอบหล่นเนี่ย หนู
กระป๋องใช่กัน อากาศร้อนนะ
ข้างบนนี้มันมีจะงอยจะงอยด้วยอะ มาเอา
เดี๋ยวแบงค์เตรียมของก่อนนะคะ เดี๋ยวแบงค์จะไปไลฟ์สดให้ดูนะคะ บ๊ายบาย